อ่ะตัวแทนก็ได้ค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ขออภัยพี่ๆทุกคนนะครับ พอดีว่าพวกผมเพิ่งเสร็จ benefit มา ครับผมก็เลยรีบมาเนี่ยแหละครับครับผมครับก็วันนี้ก็รู้สึก เอาจริงก็ตื่นเต้นแล้วก็ยินดีมากๆที่แฟนๆก็คือรอมาดู อี พี สิบ พร้อมกับพวกเรา เกิดมาเนี่ยไม่เคยดู อี พี สิบ พร้อมกันในฮอลล์อย่างนี้ แต่ก่อนพวกเราก็จะไปดูกันในโรงครับ
ซีก็ตื่นเต้น
ครับตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจไปพร้อมๆกันแอบใจหายครับที่มัน อี พี สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็แบบ เหมือนเราอยู่กันมาตั้งแต่ อี พี แรกเนาะจนถึง อี พี สิบ มันก็แอบใจโหวงๆนิดนึงครับผมก็แต่ก็ดีใจครับที่แฟนๆมาให้กำลังใจกันล้นหลามเลยครับผม
อ่ะเซฟฟังนะคะลูก
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ แล้วก็ดีใจที่ทุกคนก็สนับสนุนเรานะครับจนทำให้เกิดวันนี้ได้นะครับก็ขอบคุณมากครับ
อย่างเซฟฟังมันจะมีอะไรแบบว่าให้ติดเรา
พี่อีกเหรอครับ
มีไหม
พลิกอีกเหรอ
คุณพี่ฮะเขาสมหวังกันไป อี พี เก้า คุณพี่อยากให้พลิกเหรอ
ถ้าพลิกคือเลิกกันนะ
น่าจะเป็นลูกหมอมากกว่า
รักกันตอนเดียวเลิกเลยเหรอ
อ่ะเอแคร์กับพี่เฟิร์สมา
เออเอค่ะกับเฟิร์ส
ค่ะ ค่ะ ก็ ก็ดีใจค่ะที่จริงๆแล้ว after party ก็มีด้วยเนาะพรุ่งนี้ นอกจาก fan party แล้ว ก็เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วกระแสตอบรับดีมากๆ พวกเราก็ดีใจกันมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครยังไม่มีบัตรของวันพรุ่งนี้ก็สามารถซื้อได้นะคะ
เก่งมาก เก่งที่สุดครับ ครับ ก็ดีใจครับที่ได้มาใช้เวลากับทุกคนตรงนี้แล้วก็แฟนๆที่มาร่วมดูตอนจบไปด้วยกันครับ ก็วันนี้มีโชว์ให้ทุกคนดูมากมายเลยครับ ยังไง enjoy ไปด้วยกันครับ
ค่ะ
มีอะไรอยากขอบคุณแฟนๆวันนี้ไหมคะที่เขาแบบกดบัตรมาดูตอนจบของเรา อ่ะน้องซีก็ได้ลูก
ครับก็ขอขอบคุณแฟนๆที่มาจาก หลายหลายที่เลยบินมาหาเราบ้างอะไรบ้างก็ขอบคุณที่แบบเออสละเวลามาหาพวกเรา แล้วก็เชื่อว่าโชว์ทั้งวันนี้เป็น fan party และพรุ่งนี้ after party ก็ผมว่าก็จะสนุกสนานกันพอสมควรเลยครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง moment แล้วกันในการดูกับแฟนๆได้แบบ สองพันห้าร้อย คนคือเยอะมากๆ ก็เป็นครั้งแรกก็ แอบตื่นเต้นครับว่าจะเป็นยังไง จะแบบเอ้ยเสียงดังกว่าแบบในโรงหนังหรือเปล่า ไม่แน่ไม่แน่ใช่ครับ
อย่าง fan party วันนี้เราเตรียมอะไรมาเสิร์ฟแฟนๆบ้าง
โอ้พิเศษอยู่แล้วพิเศษอยู่แล้วก็มีหลายอย่างเลยครับ มีหลายอย่างแล้วก็ถ้า full ถ้า full แบบ full จริง ๆ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับผมเป็น after party วันนี้เป็น fan party เฉยๆใช่ครับ ใครที่ยังไม่มีบัตรพรุ่งนี้นะครับ ก็คือสามารถซื้อบัตรได้นะครับ
ใครมีแล้วก็ซื้ออีกได้นะครับ
ครับผมมีแบบ live streaming ใครที่ไม่สามารถมาดูได้ก็ดูผ่านออนไลน์ได้ครับผม หืม
ซีนหวาน
อ๋อ
แบบว่า คือ คือโมก่อนแล้วก็จะได้ไปดูแบบ happy ending ในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
คำถามล่อเป้ามากเลยครับ <laughs> เอาเงี้ยไป
ฮะ
คำถามล่อเป้า
จะมีซีนหวานๆบนเวทีไหมคะ
ก็เอาเอาให้พี่เป็นเบาหวานได้อะ
เออ เออ
อะไรนะอ๋อเป็นอยู่แล้วถ้าเป็นอยู่แล้วอาจจะต้องงดก่อน วันนี้คุณพี่อาจจะต้องงดดูโชว์ก่อน นะครับ หรือไม่อาจจะต้องงดดูซีรีส์ไปด้วย
เออ
อ่ะอย่างอย่างวันนี้พี่เฟิร์สเตรียมอะไรมาให้แฟนได้เห็นบ้าง
วันนี้เตรียมอะไรมาเหรอครับ
หรือว่าหรือว่าวันนี้จะมาใน
ซิกแพคซิกแพค
เอ่อซิกแพคน่าจะยังนะครับ <laughs> ก็เตรียมความสนุกมาให้ทุกคนเนี่ยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ซีบอกเลยว่าวันนี้เราจะมีใน part ของการดูซีรีส์กับแฟนๆใช่ไหมครับ ส่วนพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็น after party ก็จะเป็นเต็มไปด้วยเพลงโชว์ทุกคนก็คือ สอง วันมีโชว์ที่แตกต่างกันครับ จริงๆ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกคนมาดูทั้งสองวันเลยครับ เพราะว่าการมาดู สอง วันมันก็ได้ความรู้สึกคนละแบบครับ
ก็จะเต้น
พี่เฟิร์สเล่นไลฟ์เป็นไงบ้างติดใจไหมคะ
เล่นไลฟ์ติดใจไหมเหรอครับ ก็นิดนึงนะครับหมายถึงว่า มันเหมือนกับเราได้ explore อะไรใหม่ๆในการแสดงครับ แล้วก็ได้ลองไปแตะในจุดที่เราไม่เคยไปถึงครับจริงๆต้องขอบคุณ partner การแสดงด้วยครับหมอจิมเพราะว่า เพราะว่าถ้าเขาไม่ได้ส่งให้เราขนาดนี้เราก็อาจจะไปไม่ถึงจุดที่ต้องไปถึงขนาดนั้นครับยังไงจริงๆ การแสดงมันเป็นเรื่องของการรับส่ง ซึ่งณ part นี้ผม respect คุณในฐานะการแสดงมากๆ
ไม่เราไม่เรา
วันนี้จะมาร่ายเวทมนต์บนเวทีไหมคะ
ค่ะ ก็จริงๆ วันนี้หนูตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะว่า คือปกติแล้วก็จะมีเพื่อนๆในวงเนาะค่ะ แต่วันนี้รู้สึกเหมือนมาคนเดียว
ก็นี่ไง ก็มีต้องหก
เนี่ยวันนี้วัน
เนี่ยเพื่อนในวงเนี่ย
วันนี้ ก็อาจจะเป็น
วงมีกี่คน วงมีกี่คน
หกคน
แล้วนี่มีกี่คน
พอดีเลย
หกคนก็ได้ หนูอาจจะตอนนี้เริ่มเป็นบอยแบนด์แล้วอ่าเป็นหัวหน้าบอยแบนด์ใช่ก็
แล้วใครว่าพวกพี่ไม่สวย
ตื่นเต้น อ่ะสวยโอเค เป็นเกิร์ลกรุ๊ปและบอยแบนด์ ผิดไปหมดเลยอ่ะ แหละค่ะก็ก็มีเต้นหน่อยๆนิดๆหน่อยๆ ทุกคนก็เต้นด้วยกันนิดๆหน่อยๆ ใช่ไหมคะ ฝึกซ้อมกันมาอย่างดี
ครับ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 
ใช่ไหมนี่ เต้นเก่งกว่าหนูแล้วนะคะ
โอ้โห
เป็นเฟลิสได้หมดเลย ทุกคนจำ blocking เก่งกว่าหนูอีกค่ะ
อย่าให้พูดครับ
คือแบบ
เรื่องลายเต้นน้องเอแคร์นี่คือแบบ
เว้ยวันเนี้ยพี่เฟิร์สพยายามจะพยายามจะ cover เขาพยายามจะบิด เดี๋ยววันนี้ต้องดูว่าเขาเขาเขาจะ cover เหมือนหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวลองดูว่ามันจะบิดเกินกำหนดหรือเปล่า
อ่า
มึงหมายถึงมอไซค์เหรอ
เดฟฟังด้วยครั้งแรกด้วยเนาะ
ยกล้อเลยวันนี้
มาขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน
มายกล้อละ ไม่สอนนะ
เอาเอาเพื่อนหนีเลยไม่ซ้อนเลย
มันยกเนี่ยคนข้างหลังมาลงก่อน
เราก็ยกล้อหน้าดิ
เออฮะ
มึงก็หัวทิ่ม
ยกล้อหน้าได้อยู่
ไปว่าวันนี้พิเศษแน่นอนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ยากไหม หมายถึงว่าพอได้ซ้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยากครับ โคตรยาก
อ่ะฟังอ่ะ
ต้องมากกว่าโคตรยาก
มากกว่านั้นอีกแล้ว
ก็ต้องทำการบ้านกันค่อนข้างหนัก
ใช่
เฮ้ยอย่างฟังนี่คือเอาจริง นับถือน้องเขามากเลยนะ คือโชว์อ่ะเยอะมากหมายถึงว่าเยอะมากสำหรับครั้งแรก คือตัวตัวผมเองอะผมจำได้ว่าโชว์ครั้งแรกผมอะคือ ตอนนู้นเลยสมัยแค่เพื่อนกับเพื่อน ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมโชว์แค่สองเพลงอะมือผมยังสั่นเลยอะผมกลับไปซ้อมเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นอะอันนี้คือมากกว่าผมประมาณ สามสี่ เท่าอะ
แอบสั่นเหมือนกันเราเราเล่นเราเล่น
สั่นแล้วถ้าสั่นอะพี่จะไม่แปลกใจเลยเนาะเออเพราะว่าเก่งมากแล้วก็น้องพยายามมากครับ
แล้วได้เห็นกระแสแฟนๆไหมคะแฟนๆก็แบบโอ้โหร่วมลุ้นตอนจบไปกับพวกคุณในคอมเมนต์เยอะมาก
ก็ก็เยอะครับเพราะเฮียบอกว่าตอนสุดท้ายมันสุดๆ
อ้าว
ตอนสุดท้ายมันสุดๆ
เหมือนไม่ได้เล่นด้วยกัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาบอกว่าตอนสุดท้ายมันสุดๆ ก็เลยแบบแฟนๆเขาก็รอลุ้นกันค่อนข้างเยอะครับผม ก็ดีใจครับดีใจ ก็อยากจะรู้ว่า เงินในกระเป๋าเฮียมันจะหลุดออกไปไหมอ่ารอลุ้นกันรอลุ้นกัน
เท่าไหร่เองสองพันห้าคูณยี่สิบห้าหมื่น
อ่าไม่หลุดหรอก
ไม่ไม่เพราะเพราะเอ่อผมไปท้าแฟนคลับบอกว่าถ้าถ้า
ครับ
ซีนสุดท้าย
เนี่ยใครไม่กรี๊ดมาเอายี่สิบ
อ่า
ทั้งหมดห้าหมื่นใช่ป่ะ
ใช่
feel feel โดยประมาณโดยประมาณแต่เชื่อว่ากรี๊ดเชื่อว่ากรี๊ดครับเชื่อว่ากรี๊ด
ฮะ
ยังรับคนกรี๊ดไหมคะเดี๋ยวจะไปกรี๊ดเรียบร้อยกัน อ่ะ
ครับ
ต่อต่อต่อ
อ่ะเต็มที่อ่ะ
ฮะ
มีอะไรอยากบอกตัวละครไหมแน่นอน
ใช่เหมือนแบบว่าจะทิ้งตัวละครและเออเข้าสู่บทประพันธ์ละ ลาเนาะ มีความผูกพันยังไงกันบ้าง
พี่เฟิร์ส
เฟิร์สเหรอครับ จริง ๆ ยังไม่อยากพูดเยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่ากลัวว่าจะเป็นการ spoil ทุกคนใน อี พี นี้ครับ ก็ ถ้าอยากจะบอกตัวละครอยากจะบอกการว่าหมอการครับว่าให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติครับ
ค่ะ ของทอดาวก็ไม่มีอะไรมากค่ะ น่าจะอยากบอกตัวละครว่าใช้ชีวิตให้สนุกดูทรงน่าจะยังมีความสุขอยู่ และตอนจบก็น่าจะมีความสุขด้วย
อ่า
หวังว่าค่ะ
ครับก็ ขอส่งตัวละครอินกลับเข้าไปสู่นิยายนะครับ ก็ขอให้เขามีความสุขมากๆ ในทุกๆวัน แล้วก็ เอ่อดีใจแทนเขาครับที่มีคนมาคอยดูแลครับผมใช่ อืม ฮะ
ผมขอให้ทัพฟ้าแผลหายไวๆครับ
เออ
ครับ โอ้พี่โดนยิงเลยนะ
เออ
หนักอยู่นะ เออขอแผลขอให้หายไวๆอย่างอื่นเดี๋ยวไปรอดู อี พี สิบก่อน
เออ
ฝากปกป้องที่สู้คนขึ้นครับอย่ายอมอย่ายอมโดนคนอื่น
ตำรวจตำรวจ
ก็ไปโรงพักบ้างครับ ไปทำงานบ้างเถอะเนาะ แต่ว่าฝากต้นไปทำงานด้วย
อ่า
เลิกไปโรงพยาบาลก่อน
พ่อไปโรงพยาบาลแล้วเปลี่ยนอาชีพ
เปลี่ยนละ
ขอบคุณ
ครับ
แฟนเนาะรอดูอ่ะฝากแฟนๆที่แบบไลฟ์สดแล้วรอดูหน่อย
ครับผมก็ขอฝากเอ่อ My Magic Prophecy Lucky in Love Fan Party นะครับในวันนี้ก็เต็มไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังมี live streaming ขายอยู่นะครับ แต่วันพรุ่งนี้ยังมีอยู่นะครับเอ่อ My Magic Prophecy Lucky in Love After Party ครับผมก็จะเป็นโชว์แบบเต็มๆเลยจุกๆ ยังไงก็สามารถหาซื้อบัตรได้แล้วนะครับ ทาง Thai Ticket Major ใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์นะครับ สามารถไปดูกันได้นะครับทางวิวนะครับ ก็จะมีครบทั้งหมดเลย สิบ อี พี ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับฝากกันด้วยครับ
Inter fan สักคนหนึ่ง inter fan
So today is the last day of our series, My Magic Prophecy, and this is the day that we are setting celebrate. Yeah, My Magic Prophecy Lucky in Love Fan Party. We we also appreciate that for your support, and we hope to see you guys, all of you guys, and we are really appreciate it. Thank you.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องต้อง bye bye ลาไลฟ์นะคะ bye bye ลา bye bye ลาไลฟ์หน่อย ไลฟ์จบแล้ว
ไปครับ
อ่ะโอเค